สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการใช้งานในส่วนตัว Template Webkit กันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการจัดการในส่วนของตัวที่เป็นปุ่ม readmore หรือว่าปุ่มอ่านต่อนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้ตัว BizPlus นะครับ Corporate เป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะไปดูในเรื่องของปุ่มอ่านต่อกันก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โดยปกติแล้วปุ่มอ่านต่อหรือปุ่ม readmore เนี่ยจะอยู่ในหน้าของการแสดงผลของตัว content ที่เป็นแบบหมวดหมู่หรือว่า แบบที่เป็นเรียกว่า category นั่นเองนะครับอ่าอันนี้เราจะมาดูกันแบบที่เป็นหมวดหมู่นะครับ แบบหนึ่งบทความหนึ่งคอลัมน์นะครับ ในส่วนนี้จะเห็นว่าเราจะมีปุ่มตรงนี้นะครับที่อ่านเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตรงปุ่มตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดรูปแบบของเขาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะนะครับของตัวปุ่มนะครับครับในเรื่องของสีลิงก์ต่างๆ เราก็จะสามารถกำหนดได้ การกำหนดตรงนี้จะส่งผลให้ทุกตำแหน่งที่เป็นในเรื่องของปุ่มอ่านเพิ่มเติมหรือว่า readmore ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้หลักการตัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของตำแหน่งในการแก้ไขกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้ลูกค้าเข้าสู่หลังบ้านของเว็บไซต์นะครับ ไปที่เมนู Extension นะครับ เลือกที่ Template เลือกที่ Style นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ลูกค้าคลิกนะครับในส่วนตัว Template นะครับที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อกับทางเรานะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีความต่างกันนะครับ ตามที่ลูกค้าได้เลือกซื้อตัว Template หรือว่า WebKit นั้นๆนะครับ โอเค ผมคลิกเข้าไปที่ BizPlus Corporate หนึ่งนะครับอ่าคลิกเข้ามานะครับ จากนั้นมาที่แท็บภาพรวมเว็บไซต์นะครับ scroll ลงมาได้เลยนะครับ scroll ลงมานะครับ ในหัวข้อที่เป็นหัวข้อที่ เจ็ด นะครับกำหนดรูปแบบของปุ่มอ่านต่อหรือ readmore นะครับ เป็นปุ่มอ่านต่อที่มีใน content และส่วนเสริมบางตัวนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการกำหนดเห็นไหมครับ ตั้งแต่ในเรื่องของสีตัวอักษรนะครับของของปุ่มลิงก์นะครับ แล้วก็สีพื้นหลังนะครับ นั่นหมายความว่า ในที่ลูกค้าเห็นตอนนี้ก็คือเป็นสีที่เป็นลิงก์นะครับ ยังที่ยังไม่ได้เป็นการเอาเมาส์ไปวางนะครับ ก็จะเห็นตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของระยะห่างของปุ่มนะครับ ก็คือ บนบนล่างนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ โดย default ก็จะเป็น แปด พิกเซลกับ สิบสอง พิกเซล ก็คือบนล่างเป็น แปด ซ้ายขวาเป็น สิบสอง นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถปรับได้ เช่น สมมติว่าตัวนี้ผมก็จะปรับตัวนี้เป็นสีแดงนะครับอลองทำให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนนี้สีออกแดงๆหน่อยนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ระยะปุ่มตัวนี้อาจจะปรับเป็นสักบนล่างสัก สิบห้า ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็สิบห้า เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะเลือกสัก ยี่สิบ แบบนี้นะครับ จากนั้นลองทำการเซฟดูนะครับ อ่าเราลองมา refresh ที่หน้าแรกดูนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ระยะของปุ่มมันก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สีก่อนที่เราจะเอาเมาส์ไปวางเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับ ในส่วนนี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการกำหนดในเรื่องของใช้เส้นขอบ border ไหมนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นเส้นขอบก่อนเอาเมาส์ไปวางนะครับ ในที่นี้ก็คือจะเห็นมีเส้นออกสีดำๆอยู่เห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้เราใช้เส้นขอบอยู่ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เลือกไม่ใช้เส้นขอบแบบนี้นะครับทำการเซฟนะครับ อ่าจากนั้นลองมา refresh ดูนะครับ จะเห็นว่าตัวเส้นขอบก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นกลับมาที่ตำแหน่งก่อนนะครับ อ่าไม่ใช้เส้นขอบตรงนี้ ถ้าเราไม่ใช้เส้นขอบเนี่ยสีตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน แต่ถ้าเราใช้เส้นขอบนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนในเรื่องของสีตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสีของตัว hover หมายความว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยต้องการให้ตัวอักษรเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็สีพื้นหลังของ hover นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ สมมุติว่าตัวนี้ผมต้องการให้เป็นสีออกน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็สีเส้นของปุ่มสีเส้นของปุ่ม hover เวลาอ่านต่อนะครับ แล้วก็อาจจะกำหนดให้สีใช้สีตัวเดียวกันนะครับ มันจะได้ดูไม่ต่างแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราทำการเซฟดูนะครับ อ่ามาลอง refresh ดูนะครับ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราเมาส์ไปวางก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดจะให้ดีในส่วนของตัวที่เป็นเส้นสีสีเส้นอ่าเส้นขอบเนี่ยนะครับ เราควรจะใช้สีแดงนะครับ สีแดงในส่วนของเป็นเส้นขอบตรงนี้เหมือนกันนะครับ เวลาเป็นเส้นที่แบบยังไม่ hover เนี่ยก็จะเป็นสีแดง พอ hover แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง อ่าเราเซฟนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พอเมาส์วางก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะปรับในเรื่องของตัว ส่วนตัว readmore นะครับแบบนี้ได้นะครับในส่วนนี้ ซึ่งก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไร จะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบปกตินั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการจัดการเรื่องของรูปแบบตัวปุ่ม readmore หรือว่าตัวอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ